สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆหนวดลมโต๊ะด้วยนะครับ เมื่อวานเป็นไงกันบ้างครับสำหรับตัวเน้นหน้าช่องที่ให้ไปทางด้านของญี่ปุ่นนะครับก็ไม่ทำให้ผิดหวังอีกแล้วนะครับก็ยันเสมอกับทางด้านของโครเอเชียไปได้ครับใน เก้าสิบ นาที หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งก็สดชื่นกันไปเต็มๆนะครับใครที่ตามผมนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับและหน้าไลฟ์สดเมื่อวานนี้นะครับที่ผมให้เพิ่มมาอีกหนึ่งคู่นะครับก็เป็นคู่ของบราซิลพบกับทางด้านเกาหลีใต้นะครับที่ผมให้สูงไปนะครับจบเกมเนี่ยบราซิลก็เอาชนะทางด้านของเกาหลีใต้ไปได้ครับสี่ประตูต่อหนึ่งสูงปี๊ดแบบนี้นะครับก็สดชื่นกันไปเต็มๆอีกหนึ่งคู่เช่นกันนะครับหน้าไลฟ์สดก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆพี่ๆที่ตามผมทั้งหน้าช่องและหน้าไลฟ์สดด้วยนะครับหน้าช่องและหน้าไลฟ์สดแต่ขนาดนี้แล้วนะครับในกลุ่มเนี่ยยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดโครงการสองชุดโครงการสี่นะครับก็สดชื่นกันไปเต็มๆเลยนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆพี่ๆที่อยู่ในกลุ่มด้วยนะครับส่วนใครนะครับที่อยากเข้าร่วมกลุ่มฟุตบอลใต้ดินนะครับหรืออยากได้ชุดโครงการดีๆเนี่ยก็ง่ายๆเลยครับทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์หรือแอดไลน์มาได้ที่ แอท เอ็น แอล หนึ่งหนึ่งศูนย์ มีแอดนำหน้าด้วยนะครับครอบครัวกลุ่มฟุตบอลใต้ดินนะครับยินดีต้อนรับเสมอสำหรับแนวทางหน้าช่องวันนี้นะครับหนึ่งคู่เน้นๆนะครับผมขอแนะนำให้มองไปที่ศึกฟุตบอลโลกได้เลยครับโปรตุเกสพบกับทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์ครับ สำหรับคู่นี้นะครับก็ต้องบอกได้เลยว่าทางด้านโปรตุเกสเนี่ยพวกเขาดูเหนือกว่าทางด้านสวิตเซอร์แลนด์อยู่พอสมควรครับถึงแม้ว่านัดที่แล้วนะครับพวกเขาเนี่ยจะแพ้ให้กับเกาหลีใต้มาก็จริงนะครับแต่ว่าไม่ได้เล่นเต็มที่อะไรเลยเพราะว่าพวกเขาเนี่ยผ่านเข้ารอบไปแล้วนะครับแล้วก็ rotation นักเตะไปค่อนข้างเยอะด้วยวันนี้มาเจอกับสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยไม่น่าจะใช่งานง่ายๆสำหรับโปรตุเกสอย่างแน่นอนเพราะว่าพวกเขาเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มที่ค่อนข้างแข็งแกร่งพอสมควรมีทั้งบราซิลนะครับและเซอร์เบียแต่ก็ยังผ่านเข้ารอบมาได้ก็ต้องบอกได้เลยว่าวันนี้สวิตเซอร์แลนด์ไม่ใช่งานง่ายๆสำหรับโปรตุเกสอย่างแน่นอนซึ่งวันนี้นะครับทางด้านโปรตุเกสนะครับบังคับชนะหนึ่งประตูก็เพียงพอแล้วนะครับที่จะได้สดชื่นกันซึ่งผมก็ต้องบอกได้เลยว่าถ้าให้ผมแนะนำนะครับผมขอแนะนำให้มองไปที่โปรตุเกสดีกว่าครับถึงแม้ว่าเซอร์อาสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยจะอยู่ในกลุ่มที่ค่อนข้างยากและผ่านเข้ารอบมาได้ก็จริงนะครับแต่ก็ต้องบอกได้เลยว่าทางด้านโปรตุเกสเนี่ยถ้าใครได้ดูสองนัดที่ผ่านมานะครับก่อนที่จะเจอเกาหลีใต้นะครับพวกเขาก็เล่นได้ค่อนข้างดีเลยอ่าแท็กติกของทีมเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีเช่นเดียวกันนะครับและเกม counter attack เนี่ยก็ค่อนข้างอันตรายอีกด้วยนะครับก็ต้องบอกได้เลยว่าโปรตุเกสเนี่ยพวกเขาดูเหนือกว่าสวิตเซอร์แลนด์อย่างเห็นได้ชัดและวันนี้ก็ต้องการแค่ประตูเดียวอีกด้วยผมจึงขอแนะนำให้มองไปที่โปรตุเกสดีกว่าครับน่าจะเอาชนะและเก็บสามแต้มเข้ารอบไปได้อย่างแน่นอนครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับแนวทางหน้าช่องตัวเน้นที่ให้ไปโปรตุเกสในวันนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับเอาไปเน้นกันได้เอาไปจับใส่ชุดโครงการกันก็ได้ครับรับรองว่าสดชื่นอย่างแน่นอนรอนับสามได้เลยครับในค่ำคืนนี้นะครับส่วนใครนะครับที่อยากเข้าร่วมกลุ่มฟุตบอลใต้ดินครับหรืออยากได้แนวทางมากกว่านี้นะครับก็ง่ายๆเลยครับทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์หรือแอดไลน์มาได้ที่ แอท เอ็น แอล หนึ่งหนึ่งศูนย์ มีแอดนำหน้าด้วยนะครับครอบครัวกลุ่มฟุตบอลใต้ดินนะครับยินดีต้อนรับเสมอก่อนจากกันวันนี้นะครับก็เชียร์บอลให้สนุกแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ